ครับสวัสดีครับน้าๆนักตกปลาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิวครับ
ตรงนี้ก็ได้นะพี่ตรงนี้ก็
มากับน้าทันครับ แล้วมาติดตามรับชมนะฮะไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านี้ออกมา จะบ่ายสามแล้วครับ วิ่งเลยทัน วิ่งไปเลยเมื่อกี้นะ นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ เพราะว่ายังไม่มันไม่มีใครกล้าขึ้น
อยู่ครับอยู่สิครับ อยู่ครับผม อยู่
พี่ทำไมก่อนผมได้ไง
อยู่ครับ
ตัวเมื่อกี้
อยู่ครับผม สวยฮะ
ตายา
นี่ครับผม ใช้สวยครับ ตีสามสี่ไม้ครับโฉบ สุดยอดครับผมตามกันต่อฮะ
มาเนื้อเนาะ
อยู่ครับ อยู่ครับผม อยู่ครับ ไอ้โลครับ อยู่ครับ โอ้โหไอ้โล
ตอนนั้นเลยเขาเป้าอยู่ตรงนี้
อยู่ครับผม
สายลังเพี้ย
ใครเฝ้า
ไอ้คนยิงปลามันเฝ้าอยู่ช่วงนี้
ดูครับ ไซส์ครับ ไซส์สวยเลยฮะตัวนี้มีครึ่งโลแน่นอนครับหกเจ็ดขีด ตามกันต่อฮะเมื่อกี้เราดัน ไซส์ประมาณหกเจ็ดขีดได้ตัวฮะ ตามกันต่อไม่รู้จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า เต็มปากเต็มคำดีเหลือเกินครับ
เป็นหายแล้วต้นไม้เรา
มีกัดครับมีตัวกัด กัดไม่โดนกัดโดนใบหลิวเมื่อกี้ เนี่ย น้ำมันบานอยู่เนี่ย อยู่ครับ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 ผมอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ เต็ม
เดินตรงไปหน่อย ที่เห็นกอนู้นนะ ว่างกลับผมผมงั้นไม่
อยู่ครับผม ไซส์เด็กแว้นฮะ
เนี่ยมากับพี่นนท์ตีปลาไม่ได้ มาคนเดียว
ไซส์เด็ก ไซส์เด็กแว้นครับผม พอได้อยู่ครับตัวนี้ครับ โอเคฮะ ตามกันต่อครับแต้มที่สามแล้วครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ